สวัสดีครับวันนี้น้องเอวาจะมาชูตบาส ให้ดูนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า น้องเอวาจะชูตกี่ครั้งถึงจะเข้านะครับ เริ่มกันหรือยัง ความห่างระดับ1 เมตร ครั้งแรกไม่เข้า ครั้งที่สอง เข้าไปแล้ว เอา10 ครั้งจะเข้ากี่ครั้งนะครับ ครั้งที่สาม ครั้งที่สาม ครั้งที่สามเข้า ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ไม่เข้า ครั้งที่ห้า ไม่เข้า ครั้งที่หก ไม่เข้า ครั้งที่เจ็ด เข้าไปแล้ว ครั้งที่แปด เข้าไปแล้ว
ขอบคุณ
ครั้งที่เก้า เข้าไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครั้งสุดท้ายครั้งที่10เข้าไปแล้ว ปรบมือ เย้